สวัสดีค่ะ คุณรตีพาเที่ยวและกินไปในต่างแดนนะคะ วันนี้เรามาดูกันนะคะว่าเมื่อคุณรตีเดินทาง แล้วสัมภาระหรือกระเป๋าของคุณรตีที่โหลดใต้ท้องเครื่องบินนะคะ delay หรือไปถึงสนามบินปลายทางช้ากว่าที่คุณรตีไปถึง แล้วคุณรตีจะทำยังไง ไปตามเอากระเป๋ายังไงไปติดต่อตรงไหนนะคะ เดี๋ยวคุณรตีเล่าให้ฟังค่ะ เมื่อ2 ปีที่แล้วนะคะ คุณรตีเดินทางกลับประเทศไทย จากเมืองสตุตการ์ดประเทศเยอรมนี ไปที่สนามบินสุวรรณภูมิประเทศไทย ด้วยสายการบินออสเตรียนแอร์ไลน์นะคะ ซึ่งบินจากเมืองสตุตการ์ดประเทศเยอรมนี ไปที่กรุงเวียนนาประเทศออสเตรีย หลังจากนั้นก็ไปเปลี่ยนเครื่องลำใหม่นะคะ จากกรุงเวียนนาไปที่สนามบินสุวรรณภูมิประเทศไทย แล้วทีนี้ กรณีการเปลี่ยนเครื่องนี่แหละค่ะ ที่เกิดปัญหาที่ว่ากระเป๋าเรา delay เพราะว่าพอเราขึ้นเครื่องเราเช็คอินเราโหลดกระเป๋าที่สนามบินสตุตการ์ด เราจะต้องไปรับกระเป๋าเราที่สนามบินปลายทาง คือสนามบินสุวรรณภูมิที่ประเทศไทยนะคะ แต่ทีนี้ในช่วงระหว่างที่เดินทางนะคะ เราต้องไปเปลี่ยนเครื่องที่ สนามบิน กรุงเวียนนานะคะ ประเทศออสเตรีย ซึ่งการเปลี่ยนเครื่องนี้นะคะ เขาจะต้องถ่ายเทกระเป๋าจากเครื่องบินลำแรกที่เราขึ้นจากสตุตการ์ดเนี่ย ไป ใส่เครื่องบินอีกลำหนึ่งที่จะบินไปที่ประเทศไทยนะคะ แต่เผอิญว่าช่วงเวลาที่คุณรตีเปลี่ยนเครื่องเนี่ยมันสั้นนะคะ ประมาณ 50 นาทีหรือ 1 ชั่วโมงนะคะ ประมาณเนี้ยคุณรตีจำไม่ค่อยได้ แต่สั้นมาก เสร็จแล้วการถ่ายเทกระเป๋าจากเครื่องนี้แล้วไปเครื่องนั้นมันไม่ทัน นะคะ นี่แหละค่ะคือสาเหตุที่กระเป๋าเรา delay พอกระเป๋าเราไปไม่ทันเครื่องที่เราบินน่ะนะคะ เขาก็จะส่งกระเป๋าเรา ไปกับอีกเที่ยวบินใหม่ อาจจะไม่ใช่สายการบินออสเตรียนแอร์ไลน์อาจจะเป็นสายการบินอื่นนะคะ แล้วก็เขาจะส่งตามไปเลย พอคุณรตีไปถึงสนามบินสุวรรณภูมิที่ประเทศไทยนะคะ ผ่านขบวนการ ตรวจคนเข้าเมืองเสร็จสรรพเรียบร้อย แล้วมายืนรอรับกระเป๋าที่สายพาน ปรากฏว่า รอจนกระทั่งกระเป๋ามาหมดทุกใบละ ผู้โดยสารเกือบจะไปหมดทุกคนแล้วนะคะ ก็ไม่มีกระเป๋าของเรานะคะ ไม่มี รอจนขบวนการจบหมดละ ตอนนั้นมีเพื่อนที่ร่วมเดินทางด้วยไฟเดียวกันด้วยเที่ยวบินเดียวกันนี่นะคะ ประมาณ 5-6 คนค่ะ ล้วนแล้วแต่บินจากสตุตการ์ดไปทั้งนั้นนะคะ ก็คือไม่ได้รับกระเป๋า สาเหตุมาจากอะไร สาเหตุก็มาจากที่คุณรตีเล่าให้ฟังนะคะ พอพวกเราเช็คอิน แล้วเขาก็โหลดกระเป๋าขึ้นเครื่องบินจากสตุตการ์ดนะคะ ไปที่กรุงเวียนนา แล้วระยะเวลาในการเปลี่ยนเครื่องนี้นะคะ คือมันสั้น เขาจะถ่ายเทกระเป๋าไปไม่ทันเวลา นั่นแหละค่ะคือสาเหตุ แล้วเขาต้องส่งกระเป๋าเราเนี่ยไปกับเที่ยวบินอื่น ที่บินไปกรุงเทพ ตามเราไป <laughs> นะคะ นี่แล้วพวกเราทำยังไงเมื่อไม่มีกระเป๋าไปตรงนั้นนะคะ ก็มีเจ้าหน้าที่ของสายการบินค่ะ เขา คือจะมีเคาน์เตอร์อยู่ด้านข้างนะคะ อยู่ข้างๆกำแพงที่อยู่ตรงห้องที่เรารับกระเป๋า มันจะตรงสายพานนะคะ ถ้าเดินเข้ามาในห้องรับกระเป๋า มันก็จะมีสายพานหมายเลข เท่านั้นเท่านี้ไล่มาเรื่อยๆพอคุณรตีไปรับที่กระเป๋าสายพานหมายเลขนี้นะคะ คือสายพานรับกระเป๋าตรงนี้จะเป็นของสายการบินออสเตรียนแอร์ไลน์ที่เพิ่งลงนะคะ ก็จะมีเจ้าหน้าที่หรือพนักงานของสายการบินประมาณนี้นะคะ เขายืนอยู่ที่เคาน์เตอร์ด้านหลัง เสร็จแล้วพวกเราก็ไปติดต่อตรงนั้นนะคะ เสร็จแล้วเขาก็จะเอาแบบฟอร์มมาให้พวกเรากรอกว่า เราไม่ได้รับกระเป๋าพร้อมเราโชว์ tag กระเป๋านะคะ มันจะมีหมายเลข ที่เขาให้เหมือนกับบาร์โค้ดแล้วก็มีหมายเลขอยู่ตรงนั้น นั่นเรียกว่า tag กระเป๋าของเรานะคะ คือรายละเอียดทั้งหมดจะอยู่ในนี้ เรื่องกระเป๋าว่ากระเป๋าเราเดินทางถึงไหนแล้วอะไรประมาณนี้ คือเช็คได้หมดนะคะ จากคอมพิวเตอร์ที่ สายการบินเขามีนะคะ เสร็จแล้วเขาก็ให้พวกเรากรอกรายละเอียดทั้งหมดลงในกระดาษนะคะ ในแบบฟอร์มที่เขามีไว้ พวกเราก็กรอกนะคะ ชื่อที่อยู่อะไรด้วย แล้วก็ ให้ทางสายการบินนำส่ง นะคะ คือถ้าเกิดเหตุการณ์แบบนี้นะคะ กรณีนี้สายการบินจะต้องรับผิดชอบ โดยเขาจะต้องเป็นคนนำกระเป๋าส่งเรานะคะ ถ้าเราต้องการ คือถ้ามีค่าใช้จ่ายในการส่งกระเป๋าอะไรสายการบินเขาจะรับผิดชอบหมดนะคะ คือเราไม่ต้องจ่ายค่าขนส่งในตรงนี้ แต่นะคะ อันนี้จะต่างกันอีกกรณีหนึ่งที่ว่าเราลืม ถ้าเราลืมเนี่ย อย่างเช่นกรณีที่คุณรตีลืมกระเป๋าไว้ที่สายพาน คุณรตี ลืมหยิบประมาณนี้นะคะ ในกรณีนี้ถ้าสายการบินเขาเก็บไว้ แล้วคุณรตีแจ้งความประสงค์ว่าให้เขาส่งไปให้ ถ้ากรณีแบบนี้คุณรตีออกค่าใช้จ่ายทั้งหมดนะคะในการขนส่ง แต่ถ้ากรณีนี้นะคะเป็นความผิดพลาดของสายการบินนะคะ คือสายการบินเขาจะเป็นผู้นำส่งเราเอง เพียงแต่เราแจ้งที่อยู่เราแจ้งเบอร์โทรศัพท์เรานะคะ แล้วเขาก็จะนำส่ง เสร็จแล้ว คุณรตีก็กลับบ้านด้วยการที่แค่กระเป๋าหิ้ว1ใบนะคะส่วนกระเป๋าเดินทางใบใหญ่2ใบที่มีสัมภาระอื่นๆก็ไม่ได้เอากลับบ้านแต่โชคดีหน่อยที่เราเดินทางกลับบ้านเราเองนะคะเสื้อผ้าของใช้อะไรเรามีหมดอยู่ที่บ้านเราไม่จำเป็นต้องใช้ของในกระเป๋าเดินทางตอนค่ำนะคะทางสายการบินก็โทรติดต่อเราไปว่าตอนนี้กระเป๋าคุณมาถึงแล้วจะให้เรานำส่งเลยไหมนะคะคุณรตีก็แจ้งว่าเดี๋ยวนำส่งตอนเช้าก็แล้วกันประมาณ 9 โมงเช้านะคะพอตื่นเช้ามานะคะก็มี รถไปส่งกระเป๋าเราที่บ้านเลยค่ะส่งถึงที่บ้านเรียบร้อยนะคะหรือบางคนที่พักโรงแรมเขาก็แจ้งว่าเขาพักที่โรงแรมอะไรแล้ว ทางสายการบินก็นำส่งกระเป๋าตรงนั้น นะคะ อันนี้คือกรณีที่ กระเป๋าเรา delay หรือ กระเป๋าเราไปถึงช้ากว่าเรานะคะซึ่งเรียกว่าเป็นความผิดพลาดของทางสายการบินนะคะไม่ใช่ความผิดพลาดของเรานะคะเขาจะทำแบบนี้ทีนี้ อันนี้คือครั้งที่หนึ่งนะคะที่กระเป๋า delay สำหรับคุณรตีครั้งที่สองค่ะมีอีกนะคะ <laughs> คราวนั้นคุณรตีเดินทางมาจากประเทศนอร์เวย์ค่ะนะคะ บินสายการบินอะไรจำไม่ได้แต่ไปเปลี่ยนเครื่องที่ ประเทศลัตเวียนะคะคือบินมาจาก ทางเหนือของประเทศนอร์เวย์จากสนามบินฮาชตัดเสร็จแล้วก็ไปที่สนามบินประเทศลัตเวีย จากประเทศลัตเวียมาที่สนามบินโคเปนเฮเกนที่ประเทศเดนมาร์กเสร็จแล้วถึงต่อมาที่เมืองสตุตการ์ดประเทศเยอรมนี คราวนั้นเหมือนกันค่ะการเปลี่ยนเครื่อง ที่ ประเทศลัตเวียแล้วต่อมาที่สนามบินโคเปนเฮเกนนะคะมันสั้นมากค่ะ แล้วกระเป๋าก็มาไม่ทันกรณีเดียวกันเลยค่ะนะคะ กระเป๋ามาถึงช้าพอคุณรตีมาถึงสนามบินสตุตการ์ดแล้วไม่มีกระเป๋าเดินทางมานะคะพอไม่มีกระเป๋าเดินทางมาเราก็แจ้งที่สายการบินเหมือนกันค่ะแจ้งที่สายการบินแจ้งที่ห้อง สำนักงานที่เป็น Lost and found นะคะ หลังจากนั้น คุณรตีก็กลับบ้านด้วยแค่กระเป๋าหิ้วใบเดียวเหมือนกันนะคะพอมาเสร็จแล้วคุณรตีก็เช็คอีเมลนะคะที่สายการบินเขาแจ้งมาว่ากระเป๋าเรามาถึงแล้วยังแล้วคุณรตีก็ไปรับเองที่สนามบินสตุตการ์ดนะคะใน ออฟฟิศหรือในห้องที่เขาเก็บสัมภาระที่เราเรียกว่า Lost and found กรณีนี้สายการบินก็นำส่งนะคะแต่เขาแจ้งเราว่าเขาจะส่งวันนั้นวันนี้เวลาเท่านั้นเท่านี้นะคะ คุณรตีบอกว่าโอ้มันช้าไปนะคะเดี๋ยวคุณรตีไปรับเองเราก็ไปรับเองที่ ที่ออฟฟิศ Lost and found นะคะ แต่ตรงนี้คือเราไปเองค่ะ เราไม่ต้องมี พนักงานหรือไม่มีเจ้าหน้าที่จากสายการบินพาไปค่ะ เราไปเองแล้วไปติดต่อ แล้วก็เอา tag กระเป๋าให้เขาดู เอาพาสปอร์ตของเราให้เขาดู เราก็รับกระเป๋าได้เลยนะคะ อันนี้ครั้งที่สอง ทีนี้ครั้งที่สาม <laughs> ยังมีอีกค่ะ มีครั้งที่สามนะคะ คือครั้งที่สามเนี่ย ครั้งล่าสุดนี้นะคะ เพิ่งเกิดขึ้นสดๆร้อนๆ เมื่อเดือนธันวาคม 2564 ที่ผ่านมานี่ค่ะ อันนี้อาจจะเป็นความ ผิดพลาดหรือความเบลอๆของคุณรตีในการเดินทางนะคะ คือบินมาจากสนามบินสุวรรณภูมิประเทศไทย มาเปลี่ยนเครื่องที่สนามบินแฟรงก์เฟิร์ต แล้วก็จะต่อเครื่องมาที่สตุตการ์ดนะคะ กระเป๋าเราเราก็ต้องรับที่สตุตการ์ดนะคะ แต่ทีนี้ พอมาถึงสนามบินแฟรงก์เฟิร์ต คุณรตีไปรอขึ้นเครื่องอยู่ผิด gate อยู่ผิดที่นะคะ คือสมมุติว่าเขาบอกว่าให้ไปขึ้นหมายเลขที่ 50 แต่คุณรตีไปนั่งรออยู่ที่หมายเลข 40 อย่างเงี้ยค่ะ จนกระทั่งถึงเวลาเครื่องออก ไม่ฉุกคิดเลยค่ะว่าตัวเองไปนั่งรอผิดที่ นะคะ เสร็จแล้วพอจะหมดเวลาแล้วค่ะ รีบวิ่งไปทางขึ้นเครื่องหมายเลข 50 ที่เราจะต้องขึ้นเครื่องไปสตุตการ์ด ปรากฏว่าเขาปิด gate ละ นะคะ เครื่องบินก็กำลังจะออก ทีนี้พนักงานของสายการบินที่อยู่ตรงเคาน์เตอร์เขาบอกว่าไม่ทันละ เพราะว่าเครื่องปิดประตูแล้วนะคะ แล้วเขาก็โทรรีบโทรแจ้งตรงเครื่องบินน่ะนะคะ ที่กำลังจะออก บอกว่าตัวคุณรตีเองไม่ได้เช็คอิน นะคะ คือไม่ได้ขึ้นเครื่องตรงเที่ยวบินนี้ แล้วคุณรตีก็ต้องบินเที่ยวต่อไปค่ะ พอไปถึงสนามบินสตุตการ์ดนะคะ คุณรตีก็คิดว่ากระเป๋าเราคงจะมาถึงก่อนเรากับเที่ยวบินที่แล้วที่เราไม่ทันนะคะ ก็เลยเดินออกมาเฉยเลยค่ะ คือจะไม่รอรับเอากระเป๋าที่ตรงสายพานกับเที่ยวบินนี้นะคะ เพราะว่า เหมือนที่บอกคิดว่า กระเป๋าเราคงมาถึงก่อนแล้วประมาณนี้ แล้วคุณรตีก็เดินไปที่ห้อง Lost and found นะคะ เจ้าหน้าที่ที่อยู่ในห้องนั้นนะคะ เขาเลยบอกว่า อ๋อ พอดีกระเป๋าคุณก็มาพร้อมกับคุณเมื่อสักครู่นี่แหละ เขาบอกนะคะ คือกระเป๋าเราเนี่ยมาพร้อมกับ เที่ยวบินที่เราบินเมื่อสักครู่ เขาบอกว่าอย่างนั้นนะคะอ๋อคุณรตีก็เลยสงสัยก็เลยถามเขาว่า เอ้าทำไมล่ะ เพราะว่าเที่ยวบินเที่ยวที่แล้วฉันมาไม่ทันนะคะ เขาก็บอกว่า อ๋อ พอดีถ้าสมมติว่าผู้โดยสารไม่ได้เช็คอินหรือเช็คอินไม่ทันเที่ยวนั้น เขาจะเอากระเป๋าออกนะคะ เขาจะรอจนกว่าผู้โดยสารท่านนั้นจะเช็คอิน แล้วก็จะเอากระเป๋าขึ้นพร้อมกับผู้โดยสาร นะคะ นี่ นี่3ครั้งแล้วค่ะที่มีการผิดพลาดหรือ delay เรื่องกระเป๋านะคะ แล้วท่านอื่นๆล่ะคะ เกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นไหมคะ แล้วท่านทำยังไงกันบ้าง เล่าสู่กันฟังค่ะ เขียนคอมเมนต์ใต้คลิปมาเลยนะคะ แชร์กันสนุกสนุกอีกครั้งหนึ่งค่ะนะคะ คุณรตีก็ขอขอบคุณนะคะ ทุกท่านที่ติดตามรับชมรับฟังคุณรตีมาตลอดนะคะ ถ้าเห็นว่าคลิปนี้ดีมีประโยชน์เป็นประสบการณ์ในทางที่ดี ก็ช่วยแชร์ออกไปเยอะๆนะคะ ให้เพื่อนฝูงญาติพี่น้องหรือคนรู้จักของเราได้ เรียนรู้ได้ ศึกษาประสบการณ์เหล่านี้ด้วยนะคะ จะเป็นพระคุณยิ่ง คุณรตีก็ขอขอบคุณทุกท่านนะคะ รอเจอกันในคลิปหน้านะคะ ว่าคุณรตีจะเล่าเรื่องอะไรให้ฟังอีกนะคะสำหรับวันนี้ต้องลาไปก่อนค่ะ เจอกันในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ